นะครับอย่าใส่ถ่านทีเดียวนะไม่ติดดับ นะครับพอเพิ่มถ่านไปเสร็จพัดครับ พัดสักพักหนึ่งนะครับไปเตรียมเครื่องปรุงเลยอีกคนหนึ่งแบ่งหน้าที่เฝ้าเตาอย่าห้าหกคนนะครับดับ แบ่งหน้าที่สองคนพอแล้ว ครับคนหนึ่งไปเตรียมอุปกรณ์ในการประกอบอาหารนะ อันนี้นะครับฐานกูเอกเนี่ยกูอธิบายการก่อไฟนะครับการประกอบอาหารนะครับอันนี้ เขาเรียกหม้อสนามนะครับ เขาเอาไว้หุงข้าวไม่เช็ดน้ำ เอาข้าวใส่เอาน้ำใส่นะครับ แต่น้ำมันจะมากหน่อยนะครับแล้วก็ปล่อยมันเดือดเลยนะครับพอเดือดเสร็จนะครับเอาออกมารินน้ำได้แต่ส่วนใหญ่ครูไม่ได้รินนะครูปล่อยมันแห้งเลยพอมันเดือดปุ๊บดึงออกมาวางไว้ รอละอุนะครับแล้วเปิดรับประทานได้เลยอันนี้หุงข้าวแบบไม่ใช่น้ำใช้หม้อสนามนะครับอันนี้ต้องพกไปเองอันนี้ หุงในกระบอกไม้ไผ่ในธรรมชาติหาง่ายนะครับ ตวงเหมือนข้าวเลยครับใส่ไปสองแก้วประมาณนี้น้ำเยอะหน่อยให้มันเดือดนะครับพอข้าวเริ่มเดือดดูสังเกตข้าวเปิดจุกดูข้าวเม็ดเริ่มบานรินน้ำออกนะครับปล่อยให้แห้งเดี๋ยวดูอันนี้ นี่อยู่ไหน อึ๊บ ครับ
อ่าจะผ่าแล้วนะคะ นี่คือข้าวที่อยู่ในกระบอกที่เราใส่น้ำแล้วเราก็เผาไฟแล้ว
อะไร อะไร
ไม่ได้คุณเอกต้องผ่าลงไปอีกนิดนึง ถ้าไม่มีหม้อ อันนี้เราหุงใส่กระบอกไม้ไผ่
เดี๋ยวปอกไปข้าวหลามเลยลูก ถ้ามันไม่ออก ให้นึกถึงข้าวหลามปอกคำข้าวหลามไปมั่ง อ่าปอกไงลูก
โอ้ครูเอกต้องใช้เวลานิดนึงนะถ้าปอกเป็นข้าวหลามอ่ะ
แล้วเราก็ต้องมาหาไม้
แต่วิธีทำข้าวหลามน่ะ
อ่า
เราจะต้องถ้าอยากให้อร่อยก็ต้องมีกะทิใส่ลงไปใช่ไหม
ก็ต้องลง ไม่น่าใช่
ครูเอกไม่ผ่าเลยอ่ะ ผ่าเป็นข้าวหลามต้องใช้เวลาหน่อย
อันนี้ปอกแบบสวยงามนะครับเลาะเปลือกบางๆออก เดี๋ยว
มันช้า
มันจะช้านิดนึงลูก เฉพาะหมูเราแหละ
อ๋อครูเตรียมสี่กระบอก
แล้วก็สี่กองนะคะกองหนึ่งกองสองกองสามกองสี่
หอมมากนะครับดมดู
อ่าเราจะได้กลิ่นของ เยื่อของไม้ไผ่ลูกมันจะหอม
อืม
มันจะหอมมันจะเป็นแบบ
อันนี้จะเห็น
อ่ามันจะเป็นแบบธรรมชาติมาก อ่านี่คือข้าวที่เราหุงนะคะ หอมไหมอ่ะให้ดมให้ดมให้ดมมาคุยให้ดมหน่อย
โอดยังเสือหิวยังหมา
อ้าว
อ่ะ
แล้วเราก็จะให้ดม
อดยังเสือหิว
ยังหมา
เฮ้ยนั่นไม่ใช่กติเราไม่ใช่
เราจะ เราจะสัมผัสกลิ่นนะคะ
อ่ะ อันนี้ปอกแบบสวยงามครับเมื่อกี้ที่กูผ่าไปเนี่ย อ่ะ อันนี้ยังร้อนอยู่ ก็ช้อนตักนะครับ อันนี้กินหนุ่มหนับอ่ะ
เขาไม่มีช้อนมา เขาไม่ได้พกช้อนมา
ไม่มีช้อนมาก็ดูเฉยๆครับอ่ะแสดงให้ดูให้ดมให้ดม
อย่าเลียนะคะห้ามแลบลิ้นเลียนะคะให้ดมสัมผัสกลิ่น เป็นไง
อ่ะ
หลับ
อยู่นี่ยังหอมเลยเนี่ย
ดมดมเหมือนข้าวหลามครับ อ่ะ หอมเหมือนข้าวหลามเลยอ่ะต่อไปฐานนี้เน้นนะครับในการประกอบอาหารในการปิ้ง อ่า เน้นปิ้งเลยครับ นี่ อันนี้คือไม้ ไม้ในการปิ้งไก่ไม่ใช้ไม้แห้งนะครับ ใช้ไม้สดเพราะอะไรลูกถ้ามันโดนไฟแล้วมันจะไหม้ นะครับฉะนั้นใช้ไม้สดไม้แห้งใช้ไม่ได้ใช้แล้วเวลาย่างปิ้งไปอย่างนี้ครับไม้ถูกไฟไหม้ก่อนนะครับถ้าไม้สดมันจะสุกพอดีเลยไม้ก็สุกไก่ก็สุกนะครับใครอยากชิม เสียใจให้ยุวะชิมก่อนนะครับ เดี๋ยวมีมีสี่กลุ่มแบ่งยังไงดี อ่า นี่ครับ ครูยูมี
ไม่กินเจ